Monster ห้าดาวแท้ที่หลายๆคนอยากได้กัน ซึ่งมันใช้งานได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ Arena Guild War ใน Sig War เนี่ยเราจะเห็นทีมนี้บ่อยมากเลย ซึ่งผมใช้แล้วค่อนข้าง work ค่อนข้างสู้ยาก ได้มาจะแบบยิ้มแป้นเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบผม NutYo ในเกม Summoners War Sky Arena ครับ และในวันนี้ผมก็จะมารีวิว monster ห้าดาวแท้ที่หลายๆคนอยากได้กันครับ นั่นก็คือน้องเสือลมหรือน้องบีสไรเดอร์ธาตุลม หรือว่าน้อง Savannah นั่นเองครับผม จริงๆแล้วตัวเนี่ยมันเก่งมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นได้ไป มันก็อาจจะยังใช้งานลำบากหน่อย เพราะว่ามันต้องใช้ combo เยอะ แล้วมันก็จะต้องทำ stat ที่สูงมาก เพราะว่า skill เขาเนี่ยมี condition เยอะนะครับผม แต่ถ้าผู้เล่น end game หรือผู้เล่นที่แบบ rune โหดๆอยู่แล้วได้ไปเนี่ย จะรักตัวนี้เลยครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เข้าไปดูที่ status skill ความสามารถมันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูเลยว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันใช้งานได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ Arena Guild War เอ่อ ลงดันอะไรต่างๆเนี่ย เอาไปได้หมดทุกทางเลยนะครับผม โดยเฉพาะเรื่อง World Arena เนี่ย หลายๆคนที่เล่นโหมดนี้ต้องการตัวนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ในเรื่องของ stat อันนี้อยู่ด้านนอกเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน อาร์ ที เอ นะครับผม rune ในนี้ผมเอาไว้กันบ้าน Guild War แล้วก็เอาไว้ลงดัน stat ก็จะค่อนข้างสูงหน่อย อย่างเช่น speed ก็ต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็ Attack ก็ต้องเยอะด้วย แล้วก็เรื่องของ Crit Damage จะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ rune ที่เรามีนะครับผม แล้วก็ค่า Accuracy ก็ต้องมี อันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนครับผม skill แรก Spear of Protector นะครับผม โจมตีศัตรูพร้อมมีโอกาสทำให้ศัตรูติด slow สอง turn โอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ถ้าอัพเต็มจะได้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่ายิ่งตัวของ Beast Rider เนี่ยเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำ damage ได้สูงมากขึ้นเท่านั้นนะ ส่วน skill ที่สองครับ Critical Link ยิ่งความเร็วเราสูงเนี่ย ก็จะยิ่งทำ damage ได้เยอะเช่นกัน แล้วก็โจมตีศัตรูสองครั้ง แล้วก็จะเปลี่ยน buff บนหัวเนี่ย buff ดีให้กลายเป็นติดพิษแทนนะครับผม ก็ถ้ามีสอง buff ก็ติดพิษสองอันอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนพิษได้หนึ่งอันจะ Attack แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าศัตรูมีสอง buff แล้วเราตีไปพร้อมเปลี่ยนก็จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม cooldown อยู่ที่สาม turn ถ้าอัพ skill เต็มแล้วนะครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ต่อมา skill ที่สามครับผม อันนี้ทีเด็ดเลย เป็น skill หมู่ครับ Gigantic Roar โจมตีศัตรูพร้อมกับเพิ่ม Attack Speed ให้กับทั้งทีมเรานะครับ เป็นเวลาสอง turn โดยถ้าเกิดศัตรูเนี่ยมีค่าพลัง Defense น้อยกว่าค่า Attack ของ Beast Rider จะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกเป็นเวลา สอง turn ครับผม แล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยมี Attack Speed หรือค่า Speed น้อยกว่า Beast Rider ก็จะลดเกจศัตรู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลดไปประมาณ สามในสี่ นั่นเองครับผม ซึ่งเงื่อนไขจะแบบค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Beast Rider ก็เลยจะต้องทำ stat เป็น speed สูงๆ Attack สูงๆ นะครับผม ส่วนใครจะทำ crit damage ได้ไหมเนี่ยก็แล้วแต่ rune ที่มีเลย แต่ถ้าทำได้ก็ดี ถ้าทำไม่ได้ก็ไปใส่เป็น Attack แทนนะครับผม โดย cooldown ท่านี้จะอยู่ที่ ห้า turn เมื่ออัพ skill เต็มแล้ว แล้วนอกจากนั้นครับ มันจะมี Passive Skill คือ เวลาน้องโดนโจมตีเลือดหมดหลอดไปรอบนึงเนี่ย น้องจะตกหลังเสือลงมานะครับผม เหมือนจะมีเหมือนจะมีสองชีวิตอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าร่างที่ตกลงมาแล้วก็จะมี Max เอช พี ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่า Attack Speed เนี่ยก็จะสูงขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รวมไปถึง skill สอง เมื่อกี้ผมลืมบอก ถ้าเกิดเราตกหลังมาแล้วใช้ skill สอง เป็น Critical Spear Throw เนี่ย จะ Attack ตาม speed แล้วก็แรงมากด้วย ถ้าศัตรูยิ่งมี debuff บนหัว ก็จะยิ่งแรงขึ้นอีกอันละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ นี่คือ skill ของน้อง มันจะงงๆเงื่อนไข Gigantic Roar นิดนึงนะฮะ จำไว้ว่าถ้า Attack เยอะกว่า Defense ศัตรูเนี่ยจะทำเกราะแตกได้ แล้วก็ถ้า speed เราเยอะกว่าก็จะทำลดเกรดได้นะครับผม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คิดค่า Res แล้วก็ค่า Accuracy ของตัว ค่า Accuracy ของตัวเสือและค่า Res ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม rune ที่ใส่ครับเป็นไปได้ก็คือ Extra Turn หรือว่าถ้าใครจะแบบเน้น speed จ๋าๆเล่นสาย swift ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องออกหลังตัวลบ buff อะไรอย่างนี้นะ อย่างที่ผมใส่ไว้นะครับผมก็จะเป็น speed Crit Damage นะครับผม แล้วก็ Attack นั่นเอง Artifact ก็ช่วยเสริมในเรื่องของค่า Attack ได้ถ้าใครทำออกมาได้น้อยไป แต่ช่องนี้ผมไม่มีผมก็เลยใส่เป็น Def แทนนะครับผม ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นทีมที่เอาไว้กันพวก Guild War แล้วก็เอาไว้ลงดันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็พูดถึงในเรื่องของการลงดันก่อน Beast Rider เอาไปลงดันอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยตอนเนี้ยที่ผมเอามาใช้นะครับผม ก็คือดันโกเลมนี่เอง จริงๆแล้วจะใช้ตัวอื่นแทน Beast Rider ก็ได้ แต่ทีมนี้จะค่อนข้างชัวร์มากขึ้นนะ ชัวร์เพราะว่า Beast Rider เนี่ยมันสามารถลดเกรดได้ด้วย มันทำให้ฝั่งตรงข้ามแทบไม่ได้ turn เลยนะครับผม เราลองสักรอบหนึ่งในโหมด auto repeat นะครับผม หรือระบบสู้ต่อเนื่อง ก็เป็นระบบที่ดีนะ ดูโกเลมมันแช่แข็งเราติดหมด ก็ถ้าเกิดใช้ Beast Rider เวลาก็อาจจะแบบ กลางๆนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีอะไรประมาณนั้น ยัง slow golem ได้ด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเคาเกอร์ก็ทำได้นะ เนี่ยมันจะลดเกรดเสาทำให้เสามาช้าลง ถ้าเราจะแพ้ก็คือโดน golem สวนตายเนี่ยแหละฮะ แต่เท่าที่ลองมาทีมนี้ยังไม่พลาดเลยนะ อย่างน้อยพอน้องตกเสือเนี่ยน้องแทงทีเดียวโกเลมก็หายไปเลย เรียบร้อยฮะ ก็ได้เวลาอยู่ประมาณนาทีหนึ่ง โอ้โห นี่ได้ดันชุนหลีมาพอดีเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมเอาไว้ลงดันก็คือพวก อย่างเงี้ยดัน Hall of Hero ใช้เสือไปช่วยได้เยอะเลยนะครับผม แต่อันนี้เราจะข้ามไป แล้วก็อีกอันนึงที่ใช้เป็นหลักๆก็คือในเรื่องของดันเอโรเนียนะ บอกเลยว่าใครมีเสือลมเนี่ยเซตทีมแบบนี้ไปเลยค่อนข้างชัวร์ แล้วก็ค่อนข้างไวด้วยนะ จะอยู่ที่ประมาณนาทีนิดๆ ด้วยความที่เรา build speed แล้วก็ Attack มาค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะสูงกว่าพวก monster ตามด่านแหละ Beast Rider เลย ไม่ต้องกังวลกับ <laughs> การ ที่แบบศัตรู def เยอะกว่า หรือว่าศัตรู speed เยอะกว่านะ ในเงื่อนไขพวกนั้นเลยถูกปัดตกไป เว็บแรกก็เรียบร้อยฮะ กิกันติกรอ แล้วก็กัดแรงมากนะครับ ยิ่งศัตรูมี buff มีเกาะแตกเงี้ย ทีมเราไม่ต้องมีฮะ buff ดาบเลยฮะ ขอแค่เกาะแตก ทุกตัวออกไปอย่างละดีปุ๊บปุ๊บจบเลยนะ ก็จะได้นาทีนิดๆ เอาไว้ฟาร์มพวก rune ในตำนานนะ ออกมา แล้วก็อีกอันนึงครับ คือใน Guild War ใน Siege War เนี่ย เราจะเห็นทีมนี้บ่อยมากเลย ซึ่งผมใช้แล้วค่อนข้าง work นะ นั่นก็คือทีมสลัดไพ่แล้วก็เสือน้ำ เป็นทีมที่มี def ล็อกสูงมากๆ เนี่ยสามารถกันได้แบบ สามสิบเอ็ด แพ้ไป สามสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสู้ยาก ตัวที่มันจะแพ้ทางเสือเสือลมจะแพ้ทางก็คือ ดี เค ลมนั่นเอง แต่บางที ดี เค ลมก็จะโดนเสือลมกัดตายได้เหมือนกันนะฮะ ก็เอาไปลองใช้ดูแล้วกัน จริงๆผมว่าใครที่เล่นพวก Siege War Guild War เนี่ยจะเห็นบ่อยๆอยู่แล้วแหละ สลัดน้ำไพ่ไฟ แล้วก็เสือลม ไพ่ไฟนี่เป็นตัวที่แบบลบ buff ดีมากแถม stun ด้วยนะ มา แล้วก็ต่อมาครับผม ไฮไลท์หลักของเสือก็คือเล่นใน World Arena มันจะเก่งใน World Arena มากๆนะครับผม สำหรับ World Arena เนี่ย บิวของผมก็จะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้ แต่ว่าจะเน้นเพิ่ม speed ไปอีกหน่อย เพราะว่ามันต้องจัดลำดับ speed ให้ดี ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบพวกขุยไฟ แล้วก็มีตัวลบ buff อีก อาจจะต้องให้มันออกตามหลังของน้องผู้กันลมนะครับผม เพราะว่าผู้กันลมลบ buff ได้ พอออกหลังตัวลบ buff แล้วเนี่ยเสือลมจะเก่งมากๆครับผม ไปเดี๋ยวลองให้ดู combo เลยแล้วกัน ใน Special League มาครับผม มาดูเกมแรกกัน เนี่ย combo ที่เราจะเล่นก็จะต้องมีตัวลบ buff นะครับสำหรับ combo เสือลม นี่ผมใส่ลบ buff มาสองเลยเผื่อไว้ อ่ารอบนี้เสือได้ลงด้วย อ่าปล่อยให้เขากลางไปก่อน เราไปลุ้นที่ <laughs> น้องนกแก้วเรา โอ้โห stun ไป เกมเปลี่ยนเลยฮะ ลบ buff ติดแล้ว อาร์คล้างกลับขึ้นมา ถ้าเสือยังไม่ตกหลังน่าจะได้ใช้ skill นะ โอ้โห ดีโพไซดอนขั้นกลาง stun ไว้อยู่ โอ้โห stun ไม่ติด แต่ก็ยังไม่ตายครับ พอยังไม่ตายปุ๊บ ผู้เข้าผู้กันลดเกต ที skill เสือตามด้วย เปิดเกาะ ลดเกตไปอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยเลยฮะ เขาก็เพียงพำให้แค่เราเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยว Protector ก่อนที่เราจะกลัวก็พวก <laughs> Fairy King หรือไม่ก็โดนแย่งพวกตัวลบ buff ไปเนี่ยแหละ นี่ผมจะใส่มาคล้ายๆเดิมเลยนะ แต่คราวนี้มี Fairy King มาด้วย เพื่อที่จะมารี skill ป่วน แต่เขาก็ไม่ให้ผมลง เงื่อนไขคือเราต้องลบ buff ออกให้ได้ครับผม แค่นั้นเอง แล้วก็ต้องเร็ว ต้องได้เปิด เนี่ยโดน stun อีกแล้ว <laughs> จังหวะนรกมาก แต่ยังดีที่ผู้กันเนี่ย ผู้กันลมตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับ สามารถใช้แบบลบ buff ก็ได้นะ ถ้าศัตรูไม่มี buff เนี่ย ก็เลือกที่จะลดเกจแทน อย่างนี้จัดเกาะแตกไป กิกันติกล่อ แบม เขาก็กดยอมเลยนะ เพราะว่าพอเราใช้กิกันติกรอจบปุ๊บเนี่ย ตัวเราก็จะได้ buff speed ทั้งทีมด้วย แล้วฝั่งเขาก็จะเกจลดด้วยนะครับผม เราจะเหมือนได้เล่นอีก turn หนึ่ง พร้อมกับมีสถานะกอแตกให้เราแบบเล่นได้สบายๆ อันนี้เกมสุดท้ายน่าจะแพ้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นี่ฮะทีมเดิมๆเลย ขอแค่มีลบ buff ไปเผื่อไว้ ให้อุ่นใจ อ้าว ลบ buff สวยงามครับ <laughs> เกมนี้ผู้การแย่งซีน ลบ buff เกาะแตกลดเกรดเกลี้ยงเลย เสือบอกว่าสบายละ buff ดาบแล้วก็เปิดเกาะ <laughs> ไม่ใช่ buff ดาบ buff speed แล้วก็เปิดเกาะนะ ก็เป็น combo ที่เล่นสนุก แต่ว่าอย่างว่าคือมันจะต้องใช้ rune ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ถึงบอกว่าถ้าผู้เล่นใหม่ได้มาเนี่ยอาจจะยังเล่นยาก แต่ถ้าผู้เล่นแบบกลางๆถึงระดับ end game ขึ้นไปเนี่ย ได้มาจะแบบยิ้มแป้นเลยนะ เพราะว่ามันเก่งมากจริง เอาไปทำ combo ได้หลากหลายนะฮะ นี่ อันนี้ Artifact อันนี้จะเป็น Attack นะครับ ใน World Arena จะ rune ต่างกันหน่อย โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับน้อง Savannah ครับผม หวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ